สนับสนุนโดย สีมาครีม ยาริสีดวงตราปลามังกร
เอ้าแนน แกเป็นอะไรอะร้องไห้ทำไมเนี่ย
ก็ฉันน่ะมีเรื่องจะมาปรึกษาแก ก็เรื่องผัวฉันนี่กันแหละ
ทำไมอะผัวแกตายแล้วเหรอ
เออยังไม่ตายถ้ามันตายก็ดีสิ
อ้าว หรือว่ามันทำร้ายร่างกายแกใช่ปะ
ไม่ใช่
มันชอบเล่นการพนัน
ก็ไม่ใช่อีกแหละ
หรือว่ามันมันติดเหล้า
โอ้ยไม่ใช่
อืมแล้วมันเรื่องอะไรแล้วแกก็บอกมาเลยสิว่าผัวแกเป็นอะไร
ก็ฉันนะจับได้ว่าผัวฉันไปเป็นเมียคนอื่น
โถ ก็แค่ผัวแกไปเป็นเมียคนอื่น ฮะ ผัวแกไปเป็นเมียคนอื่น เออ แล้วไปเป็นเมียใครอะ
ก็เมียพี่หลุยผัวแกไง
โอ้ ก็ไปเป็นเมียผัวฉันนี่เอง ไปเป็นเมียผัวฉัน
ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี
ขอเชิญพบกับคุณ ศรีเมืองค่ะ
สวัสดี
อ้าวทุกคนตบมือ
ใจนะ เออ
จริงสินะทุกคนอาจจะยังไม่ทราบนะฮะนอกจากว่าคุณศรีบุญเรืองนะนอกจากเป็นหัวหน้ากองประกวดแล้วนะอดีตเคยเป็นมิสไทยแลนด์กาแล็กซี่คนแรกของประเทศไทยเลยเออเพราะฉะนั้นทุกคนปรบมือให้หน่อย
ขอบคุณมาก
อ๋อลืมไปสินะเออคือระหว่างที่คุณศรีบุญเรืองกับศรีเรืองพูดเนี่ยนะกรุณาอย่าพูดอย่าเอะอะอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ห้ามขัดคอเพราะว่าคุณศรีเมืองเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ไม่ชอบคนขัดคอเขาเข้าใจไหมคะอ่าขอเชิญคุณศรีเมืองพูดต่อค่ะ
คือ ไม่พูดอีกแล้วนะ
ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
ขอบใจมากสมศักดิ์ ขอบคุณนะ
ครับ
ต่อไปนี้เธอไปพักให้สบายเลยนะ ฉันไล่เธอออก
อ้าวคุณศรีเมืองไล่ฉันออกทุกคนปรบมือ ไล่ออกทำไมคะ
ก็เธอ ก็พูดขัดฉันทุกทีเลยพอฉันสวัสดีเธอก็ชวนพูดฉันไปโรคสะอึกอยู่
ก็อยากจะแนะนำให้รู้จัก
เอ่อในฐานะฉันศรีประจันศรีเมืองศรีตายศรีประจันนะแม่โทษโทษนะจ๊ะ
สีเมือง ครับ
ศรีเมืองเป็นหัวหน้าคณะกองการประกวดมิสไทยแลนด์กาแล็กซี่ปี สองพันสิบสาม
ใช่ค่ะ
และอย่างที่ใครๆก็รู้กันว่าฉันเนี่ยเป็นมิสกาแล็กซี่
อดีต
Thailand คนแรกของประเทศไทย
ใช่ค่ะ
โอ้ยพูดแล้วจะหาว่าคุย
คุยไปเลยค่ะ
คุยนะครับ
เออเป็นคนแรกของโลกด้วย มิสกาแล็กซี่เนี่ยห้าสิบปีถึงจะประกวดกันครั้งหนึ่งนี่ก็ครบรอบห้าสิบปีแล้วฉันเลยจะต้องมาหาตัวแทนจากประเทศไทยเนี่ยไปประกวดกับชาวต่างชาติ
ค่ะ
เพื่อจะหาอันดับหนึ่งของโลกไปประกวดกับพวกเอเลี่ยนในกาแล็กซี่ต่าง
อะ
โอ้
ๆก็หวังว่าพวกเธอจะต้องเออแข่งขันกันด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะจ๊ะเอาอย่างนี้ดีกว่าใครมีอะไรจะถามถามได้เลยจ้ะ
คือถามเกี่ยวกับการประกวดได้หมดเลยเหรอคะ
ได้จ้ะอะไรก็ได้
หนูถามเลยเหรอหนูค่ะหนูค่ะหนูถามค่ะ
ถามอะไร
เออโทษนี่คนเหรอคะ
คนค่ะ
โอ้นึกว่าพวกกาแล็กซี่นึกว่าเอเลี่ยนอีกตัวมาอยู่
คนค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ในนี้
หนูขออนุญาตถามนะคะ
โอ้ยจ้ะ
เย็นนี้ทานอะไรอะคะ
ขี้ไหมคะ
อาหารการกิน
กับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้มีทุกอย่างเป็นอาหารคือเป็นอาหารแบบประเภทมังสวิรัติกลัวพวกเธอจะหุ่นไม่ดี
อ๋อ ดูแลสุขภาพ
พวกผักบุ้งผักกระเฉดผักตำลึงอะไรเนี่ย
อ๋อดีค่ะเอาขอถามนะคะสำคัญกับการประกวดมากเลยจะชนะหรือไม่ชนะอยู่กับคำถามนี้เลยค่ะ
เออ ได้จ้ะ
ตอนนี้ทองบาทเท่าไหร่แล้วคะ
หมื่นหกค่ะ
หมื่นหกทองลง
มันลดจากสองหมื่นกว่า
อ๋อขอบคุณค่ะ
จ้า
ยังขอถามด้วยค่ะ
ถามอะไร
แม่หนูกินข้าวยังคะ
เออ เรื่องของแม่เธอนะจ๊ะฉันก็ไม่รู้นะจ๊ะ
แต่พ่อมาแล้วนะคะ
พ่อมาก็ให้พ่อเธอพาแม่เธอไปกินสิจ๊ะ
เครื่องบินออกแม่มาไม่ทัน
เรื่องของ ไม่รู้เลย
เออ ใจเย็นครับนี่ผู้เข้าประกวดครับ
ถามอะไรให้มีเหตุผลหน่อยนะ
เออได้ค่ะ
จ้า โตจ้า
ผม
คนค่ะ
คนเออคน
ยกมือจะถามอะไร
เปล่าค่ะหนูซ้อมโหนรถเมล์
ตาย
ถามสิถามได้
นางงามของฉันไปโหนรถเมย์ไม่ได้นะจ๊ะต้องมีรถมีรถประจำตำแหน่งจะมาซ้อมโหนรถเมย์ได้ยังไง
ใช่
บ้านี่เธอรับมาได้ยังไงเนี่ยฮะ
ทำไมเออ
โอ้โห
เป็นเป็นนางงามติดดินครับ
อ๋อเหรอโอ้ไม่ได้นะลูก
ครับผม
แต่หนูก็มีคำถามนะคะ
ได้จ้า
เอ้ยงวดนี้ค่ะหวยออกอะไรอะคะ
โอ้ อุ้ย โอ้ยถ้าฉันรู้ฉันก็รวยอื้อเลยจ้า
ว้า
ใครจะไม่รู้จ้า
คนต่อไป
คืออยากถามว่าตรงกลางหน้าผากเนี่ยอะไรเหรอคะ
เออ
เด็กอยากรู้เด็กอยากรู้
ไม่ไม่ตอบแล้วครับคุณศรีเมืองครับ
ไฝจ้า
อ๋อไฝจ้ะคนต่อไป
ตายนี่หัวหน้ากาแล็กซี่เขาส่งเอเลี่ยนมาเข้าในนี้เลยเหรอ
อันนี้เขาเป็นลูกครึ่งจากเยอรมัน
จัดการให้กันเรียบร้อยแล้วกันเดี๋ยวฉันจะไปพักผ่อนก่อน
อ๋อก็รู้จักคุณศรีเมืองเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็อย่าลืมนะอ่ะปรบมือให้คุณศรีเมืองด้วย
จ้า
ขอบคุณนะคะ
จ้า
เอาล่ะทุกคนก็ผ่านไปแล้วรู้จักคุณศรีเมืองไปเรียบร้อยแล้วนะต่อไปนี้นะแหมรู้สึกว่าก็อย่างที่เขาบอกนะรู้สึกว่าดีใจกับทุกคนนะที่ได้เข้ามาประกวดใน มิสไทยแลนด์กาแล็กซี่เนี่ยนะเราสามารถที่จะไปประกวดระดับประเทศระดับโลกแล้วออกนี่เลยจักรวาลเพื่อไปแข่งขันกับเอเลี่ยนตัวอื่นๆอีก
ถูกต้อง
อ่าและที่สำคัญนะคนที่เป็นตัวแทนประเทศไทยและชนะการประกวดนะก็จะได้แต่งงานกับลูกชายมหาเศรษฐี เป็นลูกชายของคุณสุรชัยเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของเรา
ว้ายตายแล้วนี่พวกเราจะได้สืบพันธุ์กันแล้วนะ
สืบสกุล
แต่เผอิญวันนี้ท่านไม่ว่างติดธุระพาลูกไปออกทีวีที่เกาหลี
เอาล่ะคะ
ท่านมาไม่ได้ก็ไว้เจอวันหลังแล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะก็รอแล้วกันถ้าเกิดว่าใครชนะวันหนึ่งเราก็จะได้สมสู่กับเขา
สมรส
เอาจัดการสมรสกับเขา
เอาล่ะและอย่างหนึ่งนะการเดินบนเวทีประกวดแล้วเนี่ยนะบุคลิกภาพการยิ้มการไหว้ก็ต้องรู้จักก็ต้องสวยต้องงามด้วย
ค่ะ
วันนี้เราได้พาผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้มาให้พวกเธอได้รู้จักไปพบกับเขาเลยดีกว่าอาจารย์เอมม่า
เชิญครับอาจารย์ครับ
อาจารย์เอมม่า ไหน
อ้าว
อาจารย์
นั่นอาจารย์เอมม่าเหรอคะนี่เอมม่าหรืออีกัวน่าคะน่ะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บขวดก่อนเดี๋ยวเข้าไปค่ะ
อาจารย์เก็บขวดแล้วจะมาสอนเราอะ
อาจารย์เออขอโทษทีนะฮะเห็นเขาแบบนั้นก็จริงอะสภาพแบบนี้แต่การเดินการเหินบุคลิกภาพเนี่ยเขาดีมากเลย
นั่นมันเหมือนแบบว่าคำสุภาษิตไทยก็บอกว่าอะไรนะคะ
อ่าผ้าคีริ้วห่อทอง
นี่เขาเป็นทอง
ไม่เนี่ยตัวผ้าคีริ้วเลย อ่าอาจารย์
อะไรคะ
เชิญทางนี้นิดนึง
ไหมฮะ
อุ้ยถ้าเดินแบบนี้ ตายแล้วถ้าเดินขนาดนี้ไม่ต้องถึงมืออาจารย์ก็ได้นะคะไปปลุกหนูคลองเตยมาสอนเราก็ได้ค่ะ
เขาตายแล้วค่ะ
อาจารย์แนะนำ
เชิญครับ
บุคลิกภาพ
สวัสดีค่ะ
เอาเอาเอาเก็บ
ค่ะช่วยเก็บหน่อยนะคะยินดีด้วยค่ะที่ได้มาร่วมงานกันนะคะคือจริงๆแล้วอ่ะถ้าทุกคนพร้อมนะคะจะเรียนอะไรก่อนจะเรียนรำไทยเรียนทำอาหารหรือจะเรียนแต่งหน้าก่อนคะ
โอ้ยตายแล้วนี่เก่งมากๆเลยนะคะแสดงว่าคุณเนี่ยสอนได้ทุกเรื่องเลยเหรอคะ
อ๋อเปล่าละค่ะฉันสอนเกี่ยวกับบุคลิกภาพอย่างเดียวไอ้ที่ไปทำอย่างอื่นก่อนฉันจะได้ไปเก็บขวดต่อค่ะ
โอ้ยตายแล้วนี่เชื่อถือได้ไหมคะเนี่ย
อ๋อ
มีความรู้หรือเปล่าคะเนี่ยมาเป็นตำแหน่งอะไรคะ
แหมมีตำแหน่งเกี่ยวกับ Security นะคะ Whitening ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ Security นี่ยามไว้ที่นี่นี่ครีมขาวคุณคุณฝึกครีมทำหน้าขาวเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเขาเรียกอะไรนะ
เออเขาเรียก personality training หรือเปล่าคะ
อ่าแบบนั้นเลยค่ะถูกต้องเลยค่ะ
ทำไมพูดแต่แรกอะคะ
อ๋อก็มาพูดไม่ถูกไงคะ คือว่าฉันเนี่ยก็จะมาดูบุคลิกนะคะความเรียบร้อยความน่ารักของผู้เข้าประกวดทุกคนเลยค่ะจริงๆแล้วอะเราเป็นนางงามนะเราต้องสวยไม่เหมือนคนปกติค่ะเราต้องสวยแบบเลอเลิศโอเวอร์ประมาณนั้นเลยค่ะเราต้องสวยแบบจากหยาดฟ้าลงมาสู่ปัตตภีดินอย่างนั้นเลยนะคะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูโหเด้ง
นางงามของคนไทยเราเนี่ยที่จะได้สมบัติจะได้จากอะไรคะการไหว้ค่ะ
ใช่
ชาวโลกก็รู้จักการไหว้ของเราเป็นการรับไหว้กันการไหว้กันเป็นสิ่งที่น่ารักมากเลยค่ะ อ่ะอย่างนั้นก็จะสอนการไหว้อ่ะทุกคนยืนเลยค่ะอย่างไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ศาลไหว้อะไรต่างๆมันก็จะมีวิธีการไหว้นะคะไหว้แตกต่างกันไปอ่ะทุกคนพนมมือค่ะ
ค่ะ
เราจะเริ่มต้นจากการไหว้พระก่อนค่ะทำให้เหมือนลักษณะดอกบัวค่ะมือหัวแม่มือ
เอาบัวตูมหรือบัวบานคะ
เอาบัวตูมพอค่ะบัวบานมือก็แหกนี้ดิคะ
ค่ะ
หัวแม่มือของเราถ้าไหว้พระนี่ค่ะหน้าผากเลยค่ะแล้วก็ก้มหัวลงอย่างสวยงามค่ะ นะคะอ่านี่ไหว้พระแต่ถ้าไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคุณปู่คุณย่านะคะก็ต้องไหว้นี่จดจมูกค่ะหัวแม่มือ
จดปลายจมูก
ปลายจมูกค่ะและถ้าไหว้คนทั่วไปนะคะที่มีอายุมากกว่าเราแล้วก็นี่แค่หน้าอกค่ะแล้วก็ก้มหัวลงไปนิดนึง แค่ปลายจมูกจดปลายนิ้วก็พอโอเคนะคะต่อไปรู้ไหมคะการไหว้ครูไหว้ยังไงคะใครรู้บ้าง
รู้ค่ะการไหว้ครูคือทำดอกไม้ธูปเทียนเป็นพุ่มๆนะคะแล้วก็เดินเป็นแถวไปขอขมา
โอ้ยมันไม่ต้องถึงขนาดนั้นละค่ะมันไหว้คนละอย่างกันเอางี้ไหว้ครูนี่ทำตามครูคุกเข่าค่ะ แล้วก็ขยมตัว
ขยมตัวด้วยเหรอ
ขยมให้เป็นจังหวะค่ะ อ่าเตรียมตัวนะคะแล้วโถมตัวไปข้างหน้ามือทางออกค่ะ
และตอนนี้
ม้วนค่ะม้วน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 ลง
เป็นการโชว์ลำ
ขึ้น
ครูเอมม่าน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์
ม้วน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 ลงค่ะ
พอขึ้นมาเตะเสย นี่อะไรเนี่ยครูเอมม่า
ก็ไหว้ไงคะ
ไอ้ไหว้ครูไหน
ไอ้นี่ไหว้ครูมวยค่ะ
จะบ้าเหรอนี่เขาประกวดนางงามไม่ได้ไปต่อยมวย
เราก็สอนให้รู้จักการไหว้ทุกอย่างทุกแบบไงล่ะคะ
โอ้
อ่ะการไหว้ผ่านไปทีนี้สิ่งสำคัญการประกวดนี่สิ่งสำคัญเลยค่ะคือการเดินมันจะโดดเด่นต้นท่าทางการเดินอ่ะขอเชิญคนแรกเลยค่ะอ่าการเดินเชิญเลยค่ะ
ให้หนูเดินให้ครูดู
อาจารย์โทษอันนี้มาประกวดนางงามหรือมาประกวดควายป่าคะ
นางงามค่ะครู
นางงามนะคะนางงามเนี่ยวิธีการเดินเนี่ยเราต้องเดินเป็นแนวเส้นตรงค่ะนะคะ
อ๋อ แนวเส้นตรง
เส้นตรงนะคะอ่าเราต้องเดินให้เป็นลักษณะเส้นตรงแบบนี้มีเส้นแล้วเราก็ต้องเดินแบบโฉบเฉี่ยวแล้วก็ยิ้มไปแล้วก็โบกไม้โบกมืออย่างนี้นะคะเคยเห็นใช่ไหมคะ
ง่ายมาก ค่ะ อ๋อ
เคยเห็นค่ะ
อ่ะใช่คนแรกเลยค่ะ อ่า อ่าอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ ทำไมนี่ทานโทษจะเอาหมูข้ามสะพานเหรอคะ เดินไม่ได้เรื่องเลยอะเธอ
ครูบอกให้เดินเส้นตรงอ่ะ
คุณจะทิ้งน้ำหนักไปมากนะคะตัวเขามันจะเอ็นนี่คะเราต้องเชิดหน้าขาต้องตรงเดินเข้าไปอย่างนี้ลองดูซิแล้วไหน พุงอะจะเอามาใหม่พุงอะ เป็นนางงามมีพุงนี่ไงทำเดินค่ะปั๊บปั๊บ ปั๊บอ่า ตัวแข็งขึ้นมาได้เลยไปนั่งไปนั่งเลยไปนั่งเลยไป
นั่งเลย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 
คุณคัดมาได้ยังไงคะนางงามจะเดินอย่างเงี้ยคะ
คัดที่ไหนเรามาแอบนอนอยู่ใต้โอ่งในออฟฟิศเนี่ย
อ้าวเหรอคะ อ่ะคนต่อไปคนนี้จะดูบุคลิกดีกว่าคนอื่นนะ
ขอคิดนะ ไม่ได้เรื่องเลยนี่จะมันเดินยากนะไม่ต้องเดินกิ้งไปเลยดีกว่าหุ่นอย่างเธออะ
ใช่เธอคงจะผ่านการประกวดมาเยอะสินะ
ผ่านเวทีหลายเวทีค่ะ
เดินเป็นเส้น
เวทีอะไรบ้างอะ
เวทีลุมพินีเวที
นั่นเวทีมวยอีกแล้วค่ะ อัน
อ่ะ
เดินเป็นเส้นตรงนะคะ
เส้นตรง
ดูเพื่อนเป็นตัวอย่างเดินเลยค่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยโอ้โอ้ตายตรงมากเลยอะอุ้ยอะไรตรงอะไรขนาดนี้ตรงอะไรขนาดนี้ฮะ อะไรของเธอเนี่ย
แล้วมันตรงไหมคะ
มันตรงละคะแต่คนบ้าเลยเดินขาเดียวไปอย่างนี้มันตัวอะไรล่ะคะ สลับขาไขว้สลับขาสิคะ
อ๋อ
เดินไม่เป็น
เออ
เดินได้แต่ต้องสลับขา
สลับ ใช่ค่ะสลับขา
อ๋อ
สลับขาหนีบหนีบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแล้วจะกระดุกกระดุกทำไมล่ะคะเดินแล้วมันเรียบร้อย
หนูพยายามหาเสน่ห์ส่วนตัวในการอยู่บนเวทีอะค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะไปไปนั่ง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 
เป็นการเรียกคะแนน
ไปนั่ง
หรือจะให้เดินแบบถอยหลัง
อันนี้นี่เยอะไปเยอะไปไปนั่ง คนต่อไปค่ะ คุณเชิญค่ะ
นี่ดูนะเขาเดินแบบนี้
นี่คนต่อไปเหรอ
ใช่
โอ้คงจะคนนานหน้าเละหมดเลยเนาะ เอามาด้วยกันลืม
ไม่น่ารัก
อย่าว่าเพื่อนอย่าว่าเพื่อน
ไม่น่ารักเลย
เออเออมีแววดีแววดีเออ
จะบิดไปไหน
นี่คุณสมศักดิ์
อะไร
ไปแดงเลยค่ะ
คุณไปทำอะไรนางงาม
เสียบข้างหลัง
มันไส้ เดินอันนี้แหมเดิน เดินว่าไปตั้งหลักตรงนี้
คุณคะคุณเสียบเป็นนักฟุตบอลเลยนะคะ
อ่ะ
อ่าไส้มันขึ้นทางโน้น
ไปขึ้นทางนู้นค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ยัง
แต่
ดี
ตรงนี้นะคะ
แต่บางครั้งอ่ะนางงามอ่ะมันต้องมีความน่ารักอยู่ในตัวบางครั้งก็ต้องทำให้คนดูเนี่ยเฮฮากับเราได้บ้าง เป็นอะไร
อุ๊ย
เรื่องอะไร
เออ
ทำอะไร
คือกำลังทำบุคลิกตัวเองให้ดูดีเหมือนที่ครูพูดไงล่ะคะ
ได้แต่เธอเนี่ยพิเศษหน่อยดูแล้วเป็นคนน่ารักเด้อ เธอเนี่ยดูการแต่งตัวแล้วเป็นคนดูดี ดูต้องเดินตลกโอเคนะคะ
ตลกเหรอคะ
เดินแล้วต้องตลกด้วยแต่
เพราะมันจะได้มี character
อ่า ต้องตลกมากๆเลยนะต้องตลกไปคนสองคนสองสามคนนี้นะอ่ะเตรียมตัวชมความขำของเธอค่ะ
ได้ค่ะ รองเท้าเสียแล้วค่ะ
นั่งลง
นี่
อ่า
ตกรอบเลยไหมตกรอบเลยไหม
ใจเย็นใจเย็น
ขอโทษค่ะ
อาอาจจะเป็น
หนูเดินผิดเหรอคะ
ขวัญใจช่างเครื่องก็ได้ค่ะ
ช่าง
ภาพ
ช่างภาพเอางั้นคนต่อไปดีกว่าคนนั้นดูโลหงดีนะคะ
ภาพ
ดูแต่งหญิง
น่าจะเดินสวยขอเชิญค่ะขอเชิญค่ะหนูขอเชิญนี้ค่ะอ่า
อ่ะ
การเดินอีกเหรอคะ
มาเลยค่ะแต่การเดินต้องเป็นเส้นตรงนะคะเดี๋ยวลองเดินที่เดินที่ลูกเดินที่ลูกเดินที่ลูกอ่าเดินที่สวยๆเลยเดินเส้นตรงเดินตามเส้นสวยๆอย่าตลกอย่าตลก
ค่ะ หนูนะคะ เส้นตรงนะคะ โอเคค่ะ
อะไร
อย่าตลก
เดินเป็นชาลีเลย
ให้เขาเล่นหน่อยสิคะ
ฮะ
กูไปตีเขาทำไม
ฮะ
ให้เขาเล่นนิดนึง
มาเดินนางงามบ้าอะไรเดินเป็นชาลีแชปปินนะฮะ
อ๋อก็ชาลีเขาจะเดินตรง
เดินแบบนี้ดิ
มั่นใจปุ๊บพอได้ปั๊บเดินพุ่งเลยดีมากเดินกลับมา
ค่ะ
กลับมา ไปได้บิดโพสท่า
คนท่า
เยี่ยมมาก
อ่าคนที่ผ่านคนต่อไปมาเออเดินมันต้องมีวิธีฝึกนะคะเอ้ยจะเดินก็พอได้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วการเดินเนี่ยถ้าเราจะเดินมันต้องเดินอย่างนี้ค่ะ
ดูเดินดูเดินดูเดิน
แต่ว่าการเดินหัวเราต้องนิ่งมากจริงๆเขามีการฝึกโดยเอาที่สมุดเนี่ยวางไว้บนหัวโดยที่ไม่ให้สมุดหล่น
อ๋อใช่ใช่
มีสมุดไหมคะอ่า
เคยเห็นวิธีนี้
อ่ะงั้นหนูลองฝึกเลยคนแรกลุกมาอ่ะวางบนหัวนะคะโอเคค่ะเอาหัวนะกุ้มหัวเนี่ยโอ้หัวเหม็นมากนะคะ
อ้าว ไปทำอะไรมานะ
อ่าโอเคครับไปนอนนี่ไปนอนหนุนหมามาเหรอคะ
ว่าแต่เขาอะค่ะ
อ่าตั้งหัวไว้ค่ะตั้งหัวจะให้ประคองให้ใจหล่นเดินนะคะเห็นตัว
ช่างทนุถนอมคนอื่นนะคะคุณ
เดินค่ะเดินปึ๊บเดินตัวตรงดิคะตัวตรงจะย่อทำไม
ดีมาก
อย่าย่อทำเดินอ่ะ โอ้โห คุณตองตักคะเดี๋ยวผู้เข้าประกวดช้ำหมดครับแค่นี้ก็ทำให้สมุดหล่นแล้วทำไปได้ยังไงคะ
อะไร คุยกับเขาดีๆได้อย่าทะนุถนอมเขานิดนึง
แต่มันไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าใช้ความรุนแรง
การ นี่นี่การเดินนี่ไปนั่งเลยเดี๋ยวจะสอนเป็นตัวอย่างแค่เดินเนี่ยเอาสมุดวางไว้บนหัวแค่นี้ก็ทำหล่นกันของฉันเนี่ยอย่าว่าแต่สมุดเล่มเดียวละค่ะสองเล่มควบเลยค่ะ
ดู
ทำได้เหรอคะ
นี่เดี๋ยวรอดูครูเอมม่า
อ่ะ ดูตัวอย่างไว้สองเล่มเลยครูก็บอกว่าสองเล่มการเดินนี่นะ
นี่นะคะสองเล่มเลยนะคะ
ตีดีดีดิวตับตามตาดาดาตาตาตาดาดาดาตาตา
โอ้ บายบายได้ด้วย
ตาตา
สำคัญที่สุดตอนกลับตัวค่ะ
ว้าว
นะคะ
ไม่ล่วงเลยอ่ะ
เยี่ยมมากบ๊ายบาย
ค่ะ
ยิ้ม
นี่ค่ะประมาณประมาณอย่างนี้เลยค่ะ
เออ โอ้ย
โอ้
ครูมีวิธียังไงถึงว่าสองเล่มอยู่ได้ขนาดนี้
โอ้ยอันนี้ไม่ยากค่ะนี่ไงคะเราก็เอานี่เหน็บเอาไว้ค่ะ โอ้เนี่ยเดินสามวันสามคืนยังไม่หล่นเลยค่ะ